สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูขวัญและครูพริ้ว ในกิจกรรมหนูน้อยนักทดลองค่ะ
ค่ะ เย
เย้
้
วันนี้ครูขวัญกับครูพริ้วนะคะ จะมาพาเด็กๆ ทดลองอะไร เด็กๆอยากรู้ไหมคะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างครูพริ้วแนะนำหน่อย
อย่างแรกค่ะ เกลือ อย่างที่สองไข่ไก่ค่ะ ไก่ไข่ไก่สดนะคะ และน้ำสองแก้วค่ะ น้ำประปานะคะ
ค่ะ เด็กๆอยากทดลองหรือยังคะ ถ้าอยากทดลองแล้ว เราไปทดลองกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เรามาทดลองกันเลยนะคะครูพริ้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แก้วแรกกันเลยนะคะ แก้วของครูขวัญก็จะมีน้ำอยู่เห็นไหมคะเด็กๆ อ่าครูขวัญใส่น้ำไปแล้ว แก้วของครูพริ้วมีน้ำหรือเปล่า
ใช่ มีแล้วค่ะ
ใช่ อ่าเท่ากันเลย
ใช
อ่าเราจะมาเริ่มกันของครูขวัญนะคะ
่
จะไม่ใส่อะไร ขวัญจะรอครูพริ้ว ของครูพริ้วจะใส่อะไรคะ
ของครูพิวนะคะ มีเกลือแล้วเราจะใส่เกลือนะคะ ไปทั้งหมด ห้า ช้อนค่ะ
อื ม
ใส่แล้วนะ
นับค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม
สี
สี่ และ ห้าค่ะเดี๋ยวลอง
ห้า ห้าช้อนแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว
หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ
แล้วคนๆก่อนให้เกลือเข้าไปละลายอยู่ในน้ำนะคะ เอ๊ะ แก้วของครูขวัญไม่ได้ใส่เกลือนะ
อ่าน้ำก็จะใส
แก้วของครูพริ้ว ใส่เกลือลงไปแล้ว
ๆ ค่ะ
อ้าว
อ่าเรียบร้อยค่่ะ
นี อ่ะครูพริ้ว ไข่หนึ่งฟอง ครูขวัญก็หนึ่งฟอง เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาไข่ลงไปนะคะ เด็กๆ ทายซิ แก้วของครูขวัญกับแก้วของครูพริ้ว ไข่ของใครจะลอย
อ่า
อ่ะเด็กๆทายซิ ทายแล้วนะ อ้าว เราเรามาทดลองกันเลยค่ะ อ่ะของครูขวัญก่อนนะ ของครูขวัญไม่ได้ใส่เกลือนะ ของขวัญน้ำเปล่า ดูนะคะเด็กๆ อ่ะหนึ่ง
โอ้ ยตื่นเต้นค่ะ
สอง สาม เด็กๆทายซิ ทายซิ ว้า
ว้าว
ย อ้าว ของครูขวัญเป็นยังไงคะเด็กๆ
อ่า
ของครูขวัญจมลงไปแล้ว เพราะครูขวัญใส่น้ำเปล่า ไม่ได้ผสมอะไรเลย อ่ะ
อ่า มาดูของครูพิวนะคะ
ดูของครูพริ้วบ้างนะคะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะครูขวัญ
อื
อ่าใส่แล้วนะคะ
ม เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม ว้าว โอ้โห
ว้าว
ของครูพริ้วเป็นยังไงคะเด็กๆลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นมา อ่า
เอ๊ะ อยากรู้ใช่ไหม
เกิดจากอะไรคะ
อยากรู้ใช่ไหมครูพริ้ว เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมไข่ถึงลอยขึ้นมาครูพริ้วบอกเด็กๆสิ
อยากรู้ค่ะ เพราะว่าน้ำที่ใส่เกลือนะคะ จะทำให้มีความหนาแน่นมากกว่าไข่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่ไข่ลงไปแล้วความหนาแน่นของเกลือที่อยู่ในน้ำก็เลยทำให้ไข่ลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นมานั่นเองเด็กๆอยากทดลองไหมคะ
อ่า
ถ้าเด็กๆอยากทดลองนะคะ ที่บ้านเด็กมีอุปกรณ์ เด็กๆก็ทดลองได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับมาพบกับครูขวัญกับครูพริ้วในคลิปหน้านะคะ กับกิจกรรมการทดลองอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมใส่อะไรนะคะครูพริ้ว
หน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย